สวัสดีกันอีกครั้งครับวันนี้ มีของใหม่มาก็เอามาแนะนำเริ่มจากตัวนี้ก่อน ใช้กันเยอะๆก็แก๊กไฟฟ้าหรือที่เขาเรียกกันด้ามฟรีนะฮะ ตรงไหนที่ขันยาก ตรงไหนที่มอไซค์ที่เขาบอกว่ามันแคบมันขันยาก ลองใช้เจ้าด้ามฟรีนี่ดู โอ้โห ความเร็วรอบแบบ no load นะฮะไม่มีโหลด300รอบต่อนาทีมี torque อยู่ที่45นิวตันเมตรนะครับ มันก็เหมือนก๊อกแก๊กตัวหนึ่งอ่ะอันนี้เราลองดู มันออกแล้วก็กดสวิตช์ได้เลยปั่นเลยครับ น้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะครับมันเป็นหัว3หุ่นเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมีหัวแปลงเป็น4หุ่นเป็น4หุ่นให้หรือครึ่งนิ้วให้ หลายๆคนที่ทำงานในที่แคบอย่างพวกเจ็ตสกี อ่ะครับลองขันดูเลยอันนี้น็อตฝาเข้าวาล์วเนี่ยเราขันมันง่ายๆอย่างเงี้ย มันติดใช่ไหมเราก็ใช้ก๊อกแก๊กอ่ะ พอออกก็ปั่นได้เลย ซ่อมเรืออันเนี้ยเห็นเลยว่าใช้งานสะดวกสบาย คุณประหยัดเวลาไปเยอะ นะฮะก็เหมือนกันนะงานของ Xcort เราก็ มันอยู่บนๆนะอย่างที่ผมบอกมีไฟ LED นะฮะ อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไรน้ำหนักตัว เหมือนกัน9อันนี้8ขีด นะครับ ไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้ เพียงบิดปลายหัว ปรับความเร็วรอบที่ความลึกของมือเราดูนะ อย่างนี้ครับ เรามีหัวต่อเป็น4หุ่นให้ทั้งบล็อกไฟฟ้าแล้วก็ ทั้งด้ามฟรีเพราะเวลาไปใช้เนี่ยได้ใช้งานง่ายใช้กับเครื่องมือเก่าเราได้เลย ออกซ้ายขวาปรับตรงนี้ครับ ขานนั่นแหละถูกต้องโอเค ตัวนี้ ครับโอเคตรงนี้คือทำงานในที่แคบอย่างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยผมว่าใช้ไอ้คู่นี้นะ เดี๋ยวผมจัดโปรให้เลย